หนุ่มบาร์โฮสตัวท็อปชื่นชมลำไย ยอมรับเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก โฮสตัวท็อปอันดับหนึ่งของประเทศไทย อย่างฮาเล่ จารุวัฒน์หาญชัยพาที่ล่าสุด ขยับมาเป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วเพลงผู้ชายทรงดีเพลงใหม่ของนักร้องสาว ดังลำไยไหทองคำ โดยล่าสุดหนุ่มฮาเล่เปิดใจหลังร่วมงานกับลำไยบอกว่าดีใจมาก ได้มีโอกาสได้แสดงกับซูเปอร์สตาร์ฝันอยากร่วมงานด้วยมานานแล้ว ด้วยหลังติดต่อมาตนรับปากทันทีพร้อมชื่นชมลำไยทำงานเก่ง และเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก นอกจากนี้เจ้าตัวย้ำว่าส่วนตัวเป็นแฟนคลับของลำไยอยู่แล้ว ชอบแบบแฟนคลับไม่ได้แบบแฟน โดยต้องรีบบอกก่อนเดี๋ยวทัวร์ลง จำแทบไม่ได้ ภาพปัจจุบันอาโคยพี่พชร์วอนลดน้ำหนักก่อนเปิดกล้อง แม้เวลาจะผ่านไปนับปีแต่ทุกคนยังจำกันได้กับตัวละคร ในภาพยนตร์หอแต๋วแตก อย่างอาโคยรับบทโดยกัสวีรดิต โดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด พชาอานนท์โพสต์เฟซบุ๊กเผยภาพอาโคยปัจจุบัน พร้อมแคปชั่นบอกว่า คิดถึงโค้ยไหมโค้ยให้สัญญาว่าจะผอมกว่านี้ ยี่สิบ กิโลก่อนหนังเปิดกล้องโค้ยใหญ่ เกินไปแล้วรับไม่ไหวจริงๆ โค้ยลดหน่อยก็ดีนะ ทุกคนอยากเห็นโค้ยพอดีพอดีไม่ใหญ่ เกินไปขอกำลังใจ ให้โค้ยหน่อยนะโค้ยสู้ๆหอแต๋วแตกแหกลีหูมีโค้ยร่วมด้วยนะ ท่ามกลางกระแสจับตาของชาวเน็ตหลายคนกำลังรอลุ้นการเปลี่ยนแปลงของหนุ่มกัส หันมาโฟกัส การดูแลตัวเองอย่างจริงจังเชื่อว่าอีกไม่นานเจ้าตัวจะกลับมาพร้อมหุ่นใหม่ สุดปังที่ปังยิ่งกว่าเดิมแน่นอน แฟนคลับเตรียมกดไลค์รัวๆได้เลย